บทนำสู่ตำนานสองล้อที่ยังมีลมหายใจ สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพาไปพบกับอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจจากโลกของรถจักรยานยนต์ กับการกลับมาของรถครอบครัวยอดนิยมที่อยู่คู่คนไทยมานานหลายสิบปี อย่าง Honda Dream 110 Super Cub รุ่นปี 2026 ที่เพิ่งมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในหลายประเทศ และกำลังสร้างกระแสในตลาดเอเชีย โดยเฉพาะประเทศไทยที่ถือเป็นหนึ่งในฐานแฟนพันธุ์แท้ของรถรุ่นนี้ การพัฒนาในครั้งนี้ไม่ได้เป็นแค่การปรับหน้าตาใหม่เท่านั้น แต่ยังมีการอัปเกรดทั้งในด้านสมรรถนะ เทคโนโลยีและดีไซน์เพื่อตอบโจทย์ผู้ใช้ยุคใหม่อย่างแท้จริง ขีดขีดขีด 2. ดีไซน์คลาสสิกผสมกลิ่นอายความโมเดิร์น สิ่งแรกที่สะดุดตาที่สุดสำหรับ Dream 110 Super Cub ปี 2026 คือการดีไซน์ที่ยังคงเอกลักษณ์ดั้งเดิมของตัวรถไว้ได้อย่างลงตัว ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างเฟรมแบบ Underbone ทรงตัวถังที่เรียบง่ายไฟหน้าแบบกลมและบังลมหน้าในสไตล์ยุค 90 แต่ทั้งหมดถูก refresh ใหม่ให้ดูทันสมัยขึ้น ด้วยไฟหน้า LED รอบคันระบบไฟเลี้ยวแบบแยกอิสระพร้อมกับชุดมาตรวัดที่ยังคงความเป็นอนาล็อกแต่เพิ่มหน้าจอดิจิทัลขนาดเล็กสำหรับข้อมูลการขับขี่ เช่นระยะทางเฉลี่ยและปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิง ชุดสีของตัวรถปีนี้ก็โดดเด่นไม่น้อย โดยมีให้เลือกทั้งโทนสีคลาสสิกและแบบทูโทนที่เน้นความสดใสสำหรับกลุ่มผู้ใช้งานรุ่นใหม่ ขีดขีดขีด 3. เครื่องยนต์ใหม่ประหยัดกว่าเดิม ในด้านของสมรรถนะ Honda ได้อัปเกรดเครื่องยนต์ใหม่สำหรับรุ่นปี 2026 นี้ โดยใช้เครื่องยนต์ขนาด 110 cc 4 จังหวะหัวฉีด PGM-FI รุ่นล่าสุดที่เน้นความประหยัดเป็นหลักพร้อมผ่านมาตรฐานไอเสียยูโร 5 แล้วเรียบร้อยทำให้สามารถใช้งานในเมืองใหญ่ได้อย่างไม่ต้องกังวล นอกจากความประหยัดแล้วยังให้แรงบิดที่ตอบสนองได้ดีในรอบต่ำ เหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวันหรือสำหรับครอบครัวที่ต้องการความทนทาน ระบายความร้อนด้วยอากาศไม่ซับซ้อนดูแลรักษาง่ายเหมาะกับการใช้งานยาวนานหลายปีแบบไม่จุกจิก ขีดขีดขีด 4. ฟังก์ชันเพื่อชีวิตยุคใหม่ แม้จะเป็นรถสไตล์คลาสสิกแต่ Super Cub 2026 ก็ไม่ละเลยเรื่องเทคโนโลยีที่จำเป็นสำหรับผู้ใช้งานยุคใหม่ มีการติดตั้งพอร์ตชาร์จ USB ใต้เบาะสำหรับชาร์จสมาร์ทโฟน ระบบเบรก CBS ช่วยกระจายแรงเบรกหน้าหลังอย่างสมดุล เพิ่มความปลอดภัยขณะเบรกฉุกเฉิน ระบบบล็อกแฮนด์แบบใหม่ที่ป้องกันการโจรกรรมได้ดีกว่าเดิม รวมถึงพื้นที่เก็บของใต้เบาะที่เพิ่มความจุขึ้นอีกเล็กน้อย ตอบโจทย์ทั้งคนขับส่งของและผู้ใช้งานทั่วไป ขีดขีดขีด 5. ราคาที่เข้าถึงง่ายคุ้มค่าสำหรับทุกคน ในเรื่องของราคานั้นถือเป็นอีกหนึ่งจุดแข็งของ Honda Dream 110 Super Cub 2026 ที่ยังคงยึดหลัก คุ้มค่าใช้งานได้จริง โดยมีราคาเปิดตัวที่ประมาณ 45,000 ถึง 52,000 บาทแล้วแต่รุ่นย่อยและสีสันที่เลือก ถือว่าเป็นราคาที่เอื้อมถึงได้ง่าย โดยเฉพาะในยุคที่ราคาน้ำมันและค่าครองชีพสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง การมีรถที่ทั้งประหยัดเชื่อถือได้และบำรุงรักษาง่ายถือเป็นคำตอบที่ลงตัวสำหรับคนไทยทุกกลุ่มวัย ขีดขีดขีด สรุป Honda Dream 110 Super Cub ปี 2026 คือการผสมผสานระหว่างความคลาสสิกกับเทคโนโลยีใหม่อย่างลงตัว มาพร้อมรูปลักษณ์ที่ยังคงกลิ่นอายเดิมเอาไว้ ในขณะที่ฟังก์ชันต่างๆ ก็ถูกปรับปรุงให้เหมาะกับการใช้งานในยุคปัจจุบัน เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับใครที่มองหารถจักรยานยนต์ที่ทั้งทน ประหยัดและมีสไตล์ในตัวเอง